สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าศรีก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ ดอกนี้ก็เป็นกากเพชรตา ที ดับเบิลยู นะคะ ประกบกันสองสีนะคะ สีชมพูนี้เป็นเนื้อทรายตาระฆังนะคะ ส่วนสีม่วงนี้ก็เป็นกากเพชรใสตา ที ดับเบิลยู ค่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นเดียวค่ะ เป็นเส้นคู่เฉพาะกลีบสุดท้ายแบบนี้นะคะ เพื่อให้สีเขาดูจืดลงมานิดนึงค่ะ จะได้มองไม่มืดจนเกินไปค่ะ ส่วนดอกนี้ก็เป็นกากเพชรเนื้อแมทตา ที ดับเบิลยู ค่ะ ก็สวยงามน่ารักทุกสีเลยนะคะ ดอกนี้ก็จะเป็นดอกที่แบบง่ายมากเลยค่ะ เบสิกมากเลยค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญ แต่อยากทำดอกสวยๆ ลองทำดอกนี้ดูก่อนค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ จะไม่งงเลยค่ะ เพราะว่าดอกอื่นๆก็มีบางท่านก็บอกว่างง ลองมาทำดอกนี้ดูกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของป้าศรีคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าศรีนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ ก็เป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ตัดที่ความยาว หกสิบหก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับทบมาให้ปลายยาวต่างกัน สาม เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เวลาเราทำฐานเราก็จะใช้ปลายด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ นี่ก็เป็นริบบิ้นเนื้อทรายตาเพชรค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดเข้ามาในช่องของเส้นที่หนึ่ง นำมาคล้องเส้นที่สาม ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านบน พาดเฉียงไปค่ะ เส้นด้านบนของทุกคู่เลยนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เราก็สอดล็อกไว้ค่ะ จากนั้นเราก็กดให้เป็นรอยตายตัวไปเลยค่ะ พลิกกลับมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมดสี่เส้นนะคะ หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ เราก็ได้สี่เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะปล่อยเส้นด้านล่างของสี่เส้นนี้นะคะ ลงมาค่ะ เราก็หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับอีกค่ะ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นที่จะหยิบขึ้นมาไม่มีแล้วค่ะ เราก็จะเหลือสามเส้นแบบนี้ค่ะ เราก็จะหยิบ เส้นด้านล่างของสามเส้นนี้สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งโผล่ช่องที่สองแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สาม เราก็สอดผ่านช่องที่หนึ่งก็มา โผล่ในช่องที่สามแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็รวบเข้ามาแล้วก็ดึงให้กระชับไปด้วยค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงไปนะคะ กระชับแล้วเราก็จะพลิกมาด้านนี้ค่ะ หยิบขึ้นมาสี่เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปแบบนี้ค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นสี่เส้นค่ะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันจนครบทุกเส้นนะคะ เส้นด้านล่างก็หมดแล้วค่ะ เราก็จะเหลือแค่สามเส้นแบบนี้ค่ะ พลิกมาค่ะ เราก็จะหยิบเส้นทางขวาสุดค่ะ สอดเข้าในช่องที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดช่องที่หนึ่ง ไปโผล่ในช่องที่สองค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่งก็ไปโผล่ในช่องที่สามแบบนี้นะคะ พลิกกลับมาดึงทางด้านนี้ค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับขึ้นค่ะ กระชับแล้วเราก็จะสอดลอดไปสามช่องแบบนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็ดึงให้กระชับขึ้นอีกค่ะ แต่ไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็หยิบ หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะข้ามมาสามช่องนะคะ นับ นับ ช่องของเขาเองค่ะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาสอดตรงนี้นะคะ เราก็จะนับ อันนี้เส้นเขาเอง หนึ่ง สอง สาม เราก็จะมาสอดตรงนี้ค่ะ ลอดมาสองช่อง แบบนี้นะคะ ถ้าเรานับเป็นเส้นก็ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ สอดมาแบบนี้นะคะ ลอดผ่านมาสองช่อง แบบนี้ค่ะ ข้าม ข้ามมาหนึ่ง สอง แล้วก็สอด ในช่องนี้นะคะ แล้วก็ไว้หลวมๆก่อนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดในช่องถัดมาก็ลอดผ่านมาสองช่องเหมือนกันค่ะ นี่เราก็สอดในช่องถัดมาเลยค่ะ ก็จะทำเหมือนกันจนครบค่ะ เส้น สุดท้าย เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นเราจึงต้องทำหลวมๆไว้แต่แรกค่ะ พอสอดเสร็จแล้วเราก็จะดึงลงมาแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับมาสอด ลอดไปสามช่องนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ สอดครบทุกเส้น เราก็จะมาตัดปลาย ตัดออกเลยค่ะ แล้วก็เว้นไว้นิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของกลีบนะคะ นี่ก็เป็นริบบิ้นกากเพชรใสตา ที ดับเบิลยู นะคะ ป้าศรีจะใช้เส้นเดี่ยวไม่ได้ประกบคู่นะคะ ตัดที่ความยาว สามสิบสาม เซนติเมตร แปด เส้นนะคะ เราก็จะมาสอดเข้าไปใต้ปลายที่เราตัด เว้นไว้นิดหนึ่งตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดมาประมาณนี้พอค่ะ ใช้ด้านกากเพชรไว้ด้านบนนะคะ เดี๋ยวป้าศรีสอดเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะ ก็ครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ จับโค้งมาแบบนี้นะคะ เป็นกรวยแบบนี้ค่ะ สอดในช่องถัดมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะดึงมาอยู่ใต้กลีบแบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็จะทำวนมาทางด้านขวานะคะ จับโค้งเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะสอด ในกลีบถัดมาค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ จนครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ จับมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งมาแบบนี้ค่ะ ดึงเข้ามาใต้กลีบ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยจัดตอนสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนนี้กลีบแบบนี้ป้าศรีทำบ่อยมากเลยนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ โค้งมาค่ะ เราก็จะดึงให้เข้ามาอยู่ใต้ กลีบสีขาวนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาด้านนี้เราก็จะสอดลอดไปสามช่องนะคะ สอดไปตามแนวของเขาค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาค่ะ แล้วก็จะดูว่าตรงไหนไม่เข้าไปในกลีบนะคะ เราก็จะดึงได้นะคะ เราก็จับดูว่าถ้าเราดึงเส้นนี้เส้นไหนขยับ จะเป็นเส้นนี้นะคะ ก็จับดึงดูได้ค่ะ ค่อยๆดึงทีละนิดนิด จากนั้นเราก็จะจับพลิกไปด้านหลังนี่ค่ะ เส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ พลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ จับพลิกไปด้านหลังแบบนี้นะคะ จับพลิกอีกหนึ่งครั้งค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในกลีบสีขาวนะคะ ก็ดึงมาค่ะ ก็ไว้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องแน่นไม่ต้องหลวมนะคะ พลิกไปด้านหลังค่ะ สอดเข้าในกลีบสีขาวนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ สอดในกลีบสีขาวนี้นะคะ ไม่ใช่กลีบข้างบนนะคะ เราก็ดึงให้เขาเท่าๆกันค่ะ เท่ากันแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราก็จะสอดลอดไปสามช่องนะคะ เราก็สอดครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าศรีจะใส่สีขาวเพิ่มเข้าไปค่ะ จะได้ไม่มืดเกิน ป้าศรีก็จะสอด ไว้ด้านในนะคะ สีขาว เพราะว่าจะโชว์ โชว์สีม่วงไม่ได้โชว์สีขาว แต่ว่าใส่เพื่อไม่ให้มืดค่ะ ตัดให้เท่ากันค่ะ เดี๋ยวป้าศรีก็สอดไปเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะคะ ก็ครบทุกเส้นแล้วนะคะ ป้าศรีก็จะจับแบบนี้ค่ะ จับพลิก จับแบบนี้ค่ะ ก็พลิกไปแบบนี้นะคะ พลิกปลายมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในช่อง ข้ามมาหนึ่งช่องค่ะ ข้ามช่องนี้ค่ะ ก็ดึงไว้แบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็จะทำเส้นที่ข้ามมานี่ค่ะ จับแบบนี้ค่ะ จับพลิกมาแบบนี้ค่ะ ก็สอดในช่องถัดมาค่ะ ไม่เพิ่มสีขาวก็ได้นะคะ แต่นี้ป้าศรีอยากเพิ่มให้สีเขาอ่อนลงค่ะ ต่อมาค่ะ จับเส้นที่เราข้ามมานี่ค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ พลิกไปแบบนี้ค่ะ ก็สอดในช่องถัดมาเลยค่ะ แล้วแต่ถนัดจับทางไหนก็ได้นะคะ ก็ดึงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าศรีจะจับอีกทางให้ดูนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จับมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะพลิกมาแบบนี้ค่ะ ก็พลิกกลับไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็สอดในช่องถัดมาค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยมาจัดอีกทีค่ะ แต่จับ ถ้าเราจับทางนี้เราจะมองเห็นกว่ากันค่ะ ป้าศรีก็เลยชอบจับแบบนี้ค่ะ จับมาแบบนี้ค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกไปไปอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็สอดในช่องถัดมาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดในสอดในช่องถัดมาค่ะ แล้วก็นิ้วโป้งซ้ายกดไว้นะคะ ก็จะได้โผล่ออกไปง่ายๆ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ จับแบบนี้ค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดในช่องถัดมาค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจัดให้เท่ากันนะคะ สีเขาก็จะอ่อนลงค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเก็บปลายค่ะ เขายาวไปหน่อยค่ะ ก็ตัดออกอีกนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็จะสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ครบทุกเส้นแล้วค่ะ เราก็ใส่เหรียญไปตามแนวของเขาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ สวยงามน่ารักเป็นแบบง่ายๆค่ะ สำหรับมือใหม่ จะไม่ยากจนเกินไปค่ะ ป้าศรีก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาชมคลิปของป้าศรีจนจบคลิปเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ